สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับอรรคภณ ชาแนลอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
เดอะมอลล์บางแคค่ะ
เดอะมอลล์บางแคนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาดูหนังกันนะครับ ก็คือหนังเรื่องที่เราจะดูในวันนี้นั่นคือเรื่อง
อะไร
<laughs> วันนี้เราจะมาดูหนังเรื่อง Fantastic Beasts นะครับ อะไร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 นะมออะไร
อะไรอ่ะ โอ้ไม่รู้
Secret นะครับ Secret ของ Dumbledore นั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับจะไปซื้อตั๋วนะครับ ยังไม่ได้ดูรอบเลยนะครับ เดี๋ยว ดูเสร็จแล้วนะครับ จะมารีวิวให้ฟังกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็จะให้กี่คะแนนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้พบกันครับ โอเคครับ ก็ออกมาจากโรงหนังแล้วนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ ความรู้สึกแรกเป็นไงครับเจี๊ยบ
อยากมีไม้คทาค่ะ
ปิ้ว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  <laughs> ก็ให้กี่คะแนน
<laughs>
ดูครั้งแรกให้กี่คะแนน
อ่า
ดูแบบคนไม่รู้เรื่องเลยนะ
ก็9.5
9.5 อ๋อโอเค
เยอะไปปะ
โอเค ของผมก็คือผมก็ให้ 9.5 นะ
พี่ตาม
<laughs> จริงๆอยากให้ 10 เลยนะครับ แต่ก็สนุกจริงๆนะอยากให้มีภาคต่อนะครับ ก็ รีวิวประมาณเท่านี้นะครับ ให้คะแนนประมาณเท่านี้ครับ ก็เอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย